สีสันโซเชียลนะครับพาคุณผู้ชมไปเล่นเกม XO เหรอ
อืมที่เป็นตีเป็นตาราง O X O O X นั่นแหละ
เอ๊ะเมื่อก่อนชื่อ OX ไม่ใช่เหรอ วันเวลาเปลี่ยนไป ชื่อเกมก็เปลี่ยนไปด้วย
<laughs> ที่ต้องเขียนให้มันตรงกัน3ช่องนี้
แล้วก็ถ้าใครเรียงเป็น
3 ช่อง
3อันได้ก่อนในแถวเดียวกัน
อืม ค่ะ
จะไขว้เป็นกากบาทหรือจะเป็นตรงเป็นนอนอะไรก็ได้เนาะ
ใช่
เพิ่งรู้ว่าเล่นที่ไหนก็ได้คุณผู้ชม
ค่ะ
เล่นที่ตัวเราก็ได้
โอ้
งง
ไม่ต้องเขียนบนกระดาษเหรอคะ
ไม่ต้อง
อ๋อ
ที่ตัวเราเลย
อุ้ยที่ไหนอะ
ไม่ต้องใช้ปากกาไม่ต้องใช้อะไรเลย
เออ
ใช้นิ้ว
เก๋ๆ
เล่นได้เลย
ค่ะ
อ้าวลองชมครับ
เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบ่
ไม่รู้สิจ๊ะ แล้วคำแก้วล่ะเชื่อหรือเปล่า
ตอนข้อยยังน้อยน้อย
เห็นไหมฝนที่สำคัญ เล่นกับตัวเองด้วย
<chuckles>
กาแข่งกับตัวเองด้วย
O X X O
ไม่รู้ว่าคุณครูกำลังอธิบายบรรยายอะไรอยู่
อ๋อแต่ถ้า
แต่ว่าน้องๆนั่งฟังแล้วก็แบบไม่มีอะไรทำอ่ะ
อ๋อ แล้ว
ผิวก็แห้ง
ใช
อากาศห่นาว
ช่วงอากาศหนาวแล้วโอ้โหผิวน้องเขาแห้งมากจนเนี่ยค่ะ
เนี่ยขี่ไปเรื่อย
โอ้โห
คนดูไปนะฮะ 7.7 ล้านวิว
ค่ะ
เยอะมาก
อื ม
แล้วก็บอกว่าโลชั่นต้องเข้าแล้วนะโรงเรียนเนี้ย
ค่ะ
ไปช่วยน้องหน่อยผิวแห้งเหลือเกิน
อ๋อ หนาวจริงๆนะคะ
แล้วก็ถ้าสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าน้องทุกคนเนี่ย ผิวหน้าดีมาก
ค่ะ
หน้าขาวเนียน
อืม
มันหนาว
หนาว
หน้าซีด
เออ ช่วงนี้อากาศอุณหภูมิมาลดต่ำลงนะคะ
แต่แห้งจริงนะ
ใช่ค่ะ
ขีดได้ขนาดเนี้ย
เออ แล้วมันจะคันด้วยนะเอาจริงๆถ้าผิวแห้งมากๆอ่ะจะมีความแบบคันยิบยิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอ
ช่วงนี้อาจจะต้องใช้โลชั่นหรือ oil ทาผิวให้น้องๆนิดหนึ่งนะคะ
อย่างนี้ทางโรงเรียนจัดให้หน่อยก็ดีเหมือนกันนะ
เนาะ
ถ้าเกิดจะโอ้โหแห้งกันขนาดนี้
เนาะ
ครับ
อ่ะไปกันต่อที่ข่าวนี้นะไปดูลีลาการอ้อนของน้องแมว
ฮะ
ขอคุณย่ากินเปียกเปียกคืออาหารเปียกไปดูซิว่าลีลาน้องจะอ้อนขนาดไหนค่ะ
ให้ข้าวกินหนูก็ไม่กิน หนูจะกินเปียกก่อนใช่เปล่า โอ้ทำตาปิบๆมันรู้ไหมเนี่ยเดี๋ยวก็ผอม นะ หนู หนูจะกินเปียกใช่เปล่าโอ้โห ดูดิ โอ้โห <laughs> ย่าพูดยังรู้เลยว่าให้กินก่อนแล้วเดี๋ยวเย็นก็กินข้าวนะ แม่ใจร้ายนะ โอ้โหหนุน
อยากกินเปียกไงก็เลยมาหาคุณย่า
ฝน คุณย่าบอกว่าเดี๋ยวก็ผอมเหรอตรงไหนผอมเนี่ยตอนนี้ที่มองอ่ะ
เอ็นด
<laughs> ไม่รู้เปียกู วันหนึ่งไม่รู้โดนไปกี่เปียก
คือให้ข้าวแล้วนะข้าวเม็ดเนี่ยน้องบอกว่าอยากกินเปียก
ฮะ โอ
ก็เลย้มาขออ้อนขอคุณย่าแบบนี้คุณย่าก็กลัวว่าน้องจะผอม
แล้วพวกนี้เขาฉลาดนะ
ก็เลยอ่ะใจอ่อน
เขารู้ว่าจะขอใครไง
ใช่ค่ะโอ้โหน่ารักมากๆนะคนดูไป
โอ้
400,000 กว่าวิวนะคะเยอะทีเดียวค่ะแล้วก็มีคอมเมนต์มาบอกว่าเอ็นดูคุณย่ามากเดี๋ยวหนูจะผอมคำเดียวกันกับพี่ก๊อฟที่โฟกัสเลยนะคะ
โอ้โห อืม อืม
เรียกลูกว่าไอ้เรียกหลานว่าหนูอันนี้
โอ้โถ
เป็นแทบจะทุกบ้าน
มรดกเป็นของใครรู้แล้วเนาะ ชัดเจนเนาะ
น่ารักทีเดียวค่ะ
อ้าวเวลาหมดแล้ววันนี้
ใช่แล้วค่ะพรุ่งนี้พบกันใหม่นะคะบ่าย 2 นิดๆทางช่อง 9 กว่า 30 กับ ZAAB TODAY นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ